สวัสดีครับนักเรียนทุกคน คลิปวิดีโอนี้ก็ยังเป็นคลิปวิดีโอของบทที่ 3 นะครับ ในวิชาแคลคูลัส 3 ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนเสริมนะครับสำหรับเฉพาะคนที่เรียนรหัสวิชา 2301 207 นะครับ ก็เป็นวิดีโอตัวที่ 2สำหรับส่วนเสริมนั้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับระนาบสัมผัสแล้วก็เส้นแนวฉากของพื้นผิวเนาะ คราวที่แล้วเนี่ยเราได้แนะนำเรื่องของระนาบสัมผัส แล้วก็เส้นแนวฉากของพื้นผิว 1 พื้นผิวกันไปแล้ว คราวนี้ครับมันก็เป็นไปได้เนาะที่ บางครั้งเนี่ยพื้นผิวที่เรากำลังสนใจเนี่ยฮะอาจจะมี 2 พื้นผิว นะอย่างเช่นอาจจะมีตัวนี้ แล้วก็อาจจะมีถ้วยกลมๆนี่มาอยู่อย่างนี้ แล้วจุด A ที่เรากำลังพิจารณาเนี่ยเป็นจุดที่ 2 พื้นผิวเนี่ยครับแตะสัมผัสกันพอดี ถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยครับก็แปลว่าเราก็จะสามารถ มีระนาบ 1 แผ่นที่เป็นระนาบสัมผัสร่วมกันของทั้งสองพื้นผิวนี้ได้ ซึ่งถ้าผมว่าดูที่จุด A ตรงนี้ของพื้นผิวข้างล่างเนี่ยครับที่เป็นสมมติเป็นวงกลมนี้เนี่ยมันก็จะมีอะไรครับนักเรียนมันก็จะมีเจ้าตัว เวกเตอร์ normal ใช่ไหมฮะเวกเตอร์แนวฉากเนี่ยที่พุ่งออกมาจาก A เนี่ยครับตั้งฉากกับพื้นผิว ที่เป็นวงกลมนี้ แล้วก็ตรงสำหรับพื้นผิวที่เป็นถ้วยนี่ก็เหมือนกัน ก็จะมีเวกเตอร์ที่พุ่งลงมาแล้วก็ตั้งฉากกับเจ้าตัว พื้นผิวข้างบนนั้นด้วยเหมือนกันนะก็แปลว่า2เวกเตอร์นี้เป็นไงกันครับ2เวกเตอร์นี้ขนานกันเห็นไหมอันนึงสมมุติว่าเป็น พื้นผิวที่กำหนดด้วยความสัมพันธ์ F อีกอันนึงเป็นพื้นผิวที่กำหนดด้วยความสัมพันธ์ G ก็น่าจะพอจำได้เนาะว่าเจ้าตัว F ตัวนี้เนี่ยก็คือ gradient ของ F ขอโทษเวกเตอร์ตัวนี้ก็จะมีทิศทางเดียวกับ gradient F ที่จุด A ในขณะที่เจ้าเวกเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นทิศทางเดียวกับ gradient ของ G ที่จุดอะไรครับ ที่จุด A นะเช่นนี้เป็นต้น แล้วระนาบตัวนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นระนาบที่เป็นไงกันครับ เป็นระนาบที่เป็นระนาบสัมผัสร่วมกันระหว่างสองพื้นผิวที่สัมผัสกันลักษณะนี้ แต่ถ้าบอกว่าเป็นอีกลักษณะหนึ่งเนี่ยอาจจะมีพื้นผิวที่ เป็นครึ่งถ้วยหรือเป็นครึ่งวงกลมอย่างนี้ กับอีกพื้นผิวหนึ่งอาจจะเป็นกรวย ขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็สองพื้นผิวนี้นะครับ สมมุติว่ามีที่จุด A สักจุดหนึ่งเนี่ยที่เรากำลังสนใจสมมติจุด A อยู่ตรงนี้นะกลายเป็นว่า2พื้นผิวนี้เนี่ย โอ้อันนี้อาจจะต่ำไปนิดนึงขอโทษนะฮะเดี๋ยวขอปรับรูปนิดหน่อยเนาะเพราะว่า ถ้าดูแล้วจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยรอยตัดเนี่ยมันก็ควรจะอยู่แถวๆไหนครับ ก็ควรจะอยู่แถวๆนี้เนาะแล้วก็สมมุติว่าจุด A เนี่ยอาจจะเป็นจุดสักจุดหนึ่งที่เรากำลังจะพิจารณาว่า2พื้นผิวนี้เนี่ยมันตัดกันหรือว่ามันแตะสัมผัสกันนะดูจากรูปตรงนี้ก็จะเห็นแล้วว่าโอเค จุดนี้เนี่ยสองพื้นผิวนี้สัมผัสมันตัดกัน พอตัดกันครับมันก็จะมี เส้นโค้งที่เป็นรอยตัด ทีนี้เส้นโค้งที่เป็นรอยตัดเนี่ยครับเราอาจจะหา สมการของเส้นโค้งลำบาก สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราอยากจะลองดูซิว่าเอ๊ะที่จุด A ที่เรากำลังพิจารณาว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรระหว่างสองพื้นผิวนี้เนี่ย มันพอมันเป็นรอยตัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดอะไรครับ เกิดเจ้าตัวเส้นสัมผัสเส้นโค้ง ตรงจุด A ตรงนั้นเนี่ยนะซึ่งเราก็สามารถสร้างเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่เป็นท่อนๆท่อนๆท่อนๆได้ค่อยๆไล่ A ไปเรื่อยๆแทนที่จะได้ตัวสมการเส้นโค้งเราได้สมการเส้นสัมผัสทีละท่อนทีละเล็กทีละเล็กเนี่ยก็เอามาประกอบร่างกันเป็นตัวประมาณค่าของเจ้าตัวสมการเส้นโค้งนั้นก็ได้เห็นนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เรา จะหากันเนาะ เราก็เลยบอกว่าถ้าเรากำหนด S1 กับ S2 เนี่ยเป็นพื้นผิวอันหนึ่งอันหนึ่งในสมการกำหนดด้วยความสัมพันธ์ f x y z เท่ากับ0แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น g x y z เท่ากับ0ทั้งสองอันนี้ผ่านจุด A ก่อนนะ ถ้าเราจะกล่าวว่า2อันนี้สัมผัสกันที่จุด A เนี่ย แปลว่าเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนาะก็แปลว่าเจ้าตัว gradient ของ f ที่จุด A กับ gradient ของ g ที่จุด A เนี่ยต้องเป็นไงกันครับต้องขนานกันโอเคไหมแล้วก็ระนาบนี้เป็นระนาบที่สัมผัสร่วมกัน ในขณะที่ในทางตรงกันข้ามถ้า gradient f ของที่จุด A กับ gradient g ที่จุด A เกิดไม่ขนานกันเราจะได้ว่าเจ้าสองพื้นผิวนี้เนี่ยรับประกันเลยว่าต้องตัดกันและรอยตัดเนี่ยเป็นเส้นโค้ง C อย่างที่ว่านะครับสิ่งที่เราอยากจะหาก็คืออยากจะหาเจ้าตัวเส้นสัมผัสเส้นโค้ง C ที่จุด A ที่เรากำลังพิจารณาอยู่เนี่ย นะฮะ จะหาเส้นสัมผัสเส้นโค้งก็อย่าลืมนะว่าเส้นสัมผัสเส้นโค้งเนี่ย เป็นเส้นอะไรครับเป็นเส้นตรงนะเพราะฉะนั้นเส้นตรงเนี่ยจะต้องรู้จุดที่ผ่านซึ่งตอนนี้รู้จุดที่ผ่านก็คือ A แล้วล่ะกับตัวที่เป็นเวกเตอร์แสดงทิศทางนะทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ยที่จุด A เนี่ยครับมันก็จะมีเวกเตอร์ที่เป็นไงฮะพุ่งออกจากผิวทั้งสองผิวนี้ถูกไหมที่ตั้งฉากออกมาเป็น gradient f กับ gradient g ทีนี้ทั้งสองอันนี้ตั้งฉาก ทั้งคู่เลยกับเจ้าตัวเส้นโค้งที่ผ่านจุด A ซึ่งตอนนี้เส้นโค้งที่เป็นรอยตัดเนี่ยก็เป็นเส้นโค้งอันหนึ่งที่ผ่านจุด A คราวนี้เราจะหาเจ้าตัว เวกเตอร์แสดงทิศทางของเส้นสัมผัสของรอยตัดได้อย่างไรในเมื่อเรามี2เวกเตอร์ที่มันตั้งฉากกับ เส้นโค้งนั้นอยู่ถูกไหมครับทั้งคู่เนี่ยเราก็จะได้ว่าถ้าเรานำ2เวกเตอร์นั้นมาหา cross product กัน ตัวนี้ย่อมจะเป็น เวกเตอร์แสดงทิศทางของเส้นสัมผัสของเส้นโค้ง C ที่จุด A นั่นเอง เห็นนะ ลองมาดูตัวอย่างกันสักนิดหนึ่ง เรากำหนดพื้นผิว 2 พื้นผิวนี้นะครับ อย่าลืมนะว่าตอนนี้ f ของเราเนี่ยก็จะต้อง ย้ายเจ้าตัว ข้างขวามือนี้มานิดนึงนะครับ แล้วก็ g ก็เช่นเดียวกันก็จะเป็น x กำลัง2 z บวกกับ y z กำลัง2ลบ 2x บวก2เท่ากับ 0 เราอยากจะพิจารณาว่าเอ๊ะ ที่จุด A ตอนนี้เนี่ยมันสัมผัสกันไหม ถ้าสัมผัสเนี่ยอยากจะหาสมการระนาบสัมผัสร่วม แต่ถ้าบอกว่าเป็นอีกแบบหนึ่งคือมันตัดกันเนี่ยอยากจะหาสมการเส้นสัมผัส แต่นี้จริงๆแล้วเป็นเส้นสัมผัสของใครครับ ของเส้นโค้งนะนี่ตกไปนิดนึงเส้นสัมผัสของเส้นโค้งที่เป็นรอยตัดนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะจัดการตรงนี้ได้ยังไงเซเนี่ยไม่ว่าจะแบบไหนเนี่ยเราต้องหา gradient ของ f ซะก่อนนะ gradient ของ f ก็อย่าลืมนะครับว่าgradient ของ f ก็คืออะไรนะ f sub x f sub y แล้วก็ f sub z ถูกไหมครับ f sub x ก็เป็น y z กำลังสองตรงนี้เห็นไหมมี x ตัวหนึ่ง ตัวนี้ลบ2 xy นะครับ แล้วก็ที่เหลือไม่มี x ละก็หมด ต่อมา f sub y ก็นี่ไงมี y ตรงนี้ตัวหนึ่งก็จะเป็น x z กำลัง3มี y ตรงนี้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลบ x กำลังสองที่เหลือไม่มี y ละ นะในขณะที่ตัว z ก็จะเห็นว่าf sub z ตัวนี้มี z ตัวหนึ่งก็จะเป็น 3x y z กำลังสองตัวกลางไม่มีเนาะแล้วก็บวก3นะเห็นไหมมี z ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็เป็น gradient ของ f ทีนี้ถ้าเป็น gradient ของ g ล่ะ diff เทียบ x ก็เป็นอะไรครับ 2xz แล้วก็ตรงนี้หมดนะ ก็จะเหลือพจน์นี้ที่มี x อีกอันหนึ่งก็จะเป็นลบ2ในขณะที่ diff เทียบ y ก็จะเจอพจน์นี้เท่านั้นนะ พจน์นั้นเท่านั้นเลยเนาะที่มี y ก็จะเป็นz กำลังสองแล้ว diff เทียบ z ก็มีพจน์แรกนี้ก็จะเป็น x กำลังสองแล้วก็พจน์ตรงนี้เป็นไงครับ2 y z แล้วก็หมดละนะเพราะนั้นก็เป็นประมาณนี้ สิ่งที่เราต้องหาต่อคือเอ๊ะแล้ว gradient ของ f ที่จุด A ซึ่งในที่นี้ก็คือลบ1 0ขอโทษ1ลบ1 0นะครับ นะ1ลบ1 0เนี่ย ตรงนี้เนี่ยได้ gradient ออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับนักเรียนก็ลองแทนค่าลงไปก็จะเห็นว่า เนื่องจากค่า z เป็น0เนาะเพราะนั้นตรงนี้หายนะ เป็น0ลบกับ2คูณกับ x y แต่ y คือลบ1นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นบวก2ต่อมาตรงนี้มี z อีกแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น0อีกแล้วก็ลบกับ x กำลัง2คือ1กำลัง2ตรงนี้มี z อีกแล้วก็จะเป็น0อีกแล้วก็บวกกับอะไรครับบวกกับ3แล้วนี้ก็จะเป็น2ลบ1แล้วก็3ในขณะที่ gradient g ที่1ลบ1 0นะครับเราก็คำนวณนิดนึงอ้าวเหมือนเดิมมี z อีกแล้วเพราะนั้นก็จะเป็น0ลบ2ตรงนี้มี z ตรงกลางก็เป็น0ตรงนี้มี z ด้านนี้ก็จะเป็นอะไรครับ1กำลัง2ได้1นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับลบ2 0 1นักเรียนพอมองออกเนาะว่า2ตัวนี้เนี่ยไม่ขนานกัน เพราะว่าถ้าจะขนานกันเนี่ยครับก็จะแปลว่าต้องมีตัวเลขสักตัวหนึ่งที่จะเปลี่ยนแต่ละ component นะแต่ว่าตัวเลขนั้นต้องเป็นตัวเดียวกันนะ ต้องเปลี่ยนทุก component เนี่ยให้กลายเป็นเวกเตอร์เดียวกันให้หมดนะ อย่างเช่นตรงนี้จะเห็นว่าอ้าวถ้าเราอยากจะเปลี่ยนระหว่าง 2 ตัวนี้ก็ต้องคูณอะไรฮะ ก็ต้องคูณ 3 ให้ตัวล่างเนาะแต่ปรากฏว่าพอเอา 3 คูณตัวกลางไปเจอตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ลบ1แน่ๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเรารู้เลยว่ามันไม่ขนานกัน เมื่อ 2 ตัวนี้ไม่ขนานกันแปลว่าอะไรเรียบร้อยเลย แปลว่าเจ้าพื้นผิว S1 ตัดกับใครครับ ตัดกับพื้นผิว S2 ที่จุด A ตอนนี้ย้ำนิดนึงนะครับว่าเราทราบเฉพาะข้อมูลที่จุด A นะครับ ที่จุดอื่นๆ บนพื้นผิวของ S เลยเราไม่รู้นะครับ ที่อื่นมันอาจจะสัมผัสกันก็ได้นะช่างมันแต่ตอนนี้ที่จุด A เนี่ยเรารู้ว่าตัดกันแน่ๆ เพราะนั้นสิ่งที่เราจะหาได้ตอนนี้ก็คือใครครับ จะไปหาสมการเส้นสัมผัสของเส้นโค้งที่เป็นรอยตัด เราก็เลยจะต้องหา cross product ของ gradient f ที่จุด A กับ gradient ของ g ที่จุด A ตรงนี้ก็ตั้งเลย I j k แล้วก็หา determinant ใช่ไหมครับแถวที่ 2 ก็จะเป็น2ลบ1 3 แถวที่ 3 ก็จะเป็นลบ2 0 1นะก็ลองคูณกันตัว i ก็ได้เลยครับ คูณกันได้ลบ1อีกอันหนึ่งที่เป็นตัว i ก็น่าจะเป็น อันนี้เนาะที่เป็นตัว i ทีหนึ่งได้0นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ตัว i ตัว j ก็จะมีตัวไหนล่ะนี่ นะก็จะเป็นลบ6อีกอันหนึ่งที่จะเป็นตัว j ก็จะเป็นอันไหนครับ อันนี้นะลบ2เนาะ แล้วก็ตัว k ก็คือตัวนี้นะ0อีกอันหนึ่งที่เป็นตัว k ก็คือตัวนี้นะก็คือ2ก็ต้องติดลบให้เรียบร้อย แล้วตัวนี้จะเป็นลบ1ลบ8แล้วก็ลบ2เห็นไหมครับลบ1ลบ8ลบ2ซึ่งนักเรียนอาจจะบอกว่าโอเคเพื่อให้มันดูง่ายก็ขอดึงตัวร่วมมาเป็น1 8 2ตัวนี้จะกลายเป็นอะไรครับ จะกลายเป็นเวกเตอร์แสดงทิศทาง นะเวกเตอร์แสดงทิศทางของใครครับ ของเส้นสัมผัส เส้นโค้ง ที่เป็นรอยตัด ของ S1 กับ S2 เพราะนั้นเราก็เลยได้เรียบร้อยแล้วครับว่าสมการ เส้นสัมผัส เส้นโค้ง ที่เป็น รอยตัด ของใครครับ ของ S1 กับ S2 ก็คืออะไรเอ่ย x ลบจุดที่ผ่านนี่จุดที่ผ่านคือจุด A นะ x ลบ1หารด้วยเจ้าตัว component แรก y ลบจุดที่ผ่านตอนนี้อยู่นี่นะครับลบกับลบ1หารด้วย component ที่2แล้วก็ z ลบจุดที่ผ่าน หารด้วย component ที่3เห็นไหมฮะเราก็จะได้สมการ เส้นสัมผัสเส้นโค้งที่เป็นรอยตัดเป็นแบบนี้นะครับ ก็นักเรียนก็คงไม่ต้องเดาเยอะเนาะในเมื่ออันนี้คือตัวอย่างแรกเป็นตัวอย่างที่มันตัดกันนะก็ลองมาดูตัวอย่างที่2นะครับก็เดาได้เลยว่ามันก็คงจะสัมผัสกันละมั้งนะฮะซึ่งคราวนี้บังเอิญตัวนี้เนี่ยเป็น f ได้เลย แต่ว่าตัว g เนี่ยต้องย้ายนิดนึง 3x กำลัง2บวก 2y กำลัง2ลบ z กำลัง2บวก 6z ลบ16เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะได้ว่า gradient f นะครับก็กลายเป็นอะไรเอ่ย diff เทียบ x ตรงนี้เหลือ y diff เทียบ x ตรงนี้เหลือใครครับz กำลัง2แล้วก็หมดแล้ว ทีนี้ diff เทียบ y ตัวนี้เหลือ x ตรงนี้หายเนาะแล้ว diff เทียบ y ตัวนี้อีกทีหนึ่งได้ลบอะไรครับลบ3ทีนี้ diff เทียบ z บ้างมีตัวนี้ตัวเดียวเองก็จะเป็น 2x z เห็นไหม ในขณะที่ตัว gradient g ของเรา diff เทียบ x นะครับก็จะมีอะไรครับ มีตัวแรกนี้เลยเนาะ 6x นะ แล้วก็หมดแล้วนะครับ diff เทียบ y มีตัวที่2นี้ตัวเดียวมั้ง ก็เป็น 4y แต่ diff เทียบ z เนี่ยจะมี2ตัวก็คืออะไรครับลบ 2z บวกกับอะไรครับบวกกับ6เห็นไหม นะ ได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับนะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ว่าถ้าเราจะต้องการหา gradient f ที่จุด A ตอนนี้จุด A นี่ใครนี้เป็นจุดแกนจุดนี้นะ ก็แทน x เป็นลบ1 y เป็น2แล้วก็ z เป็น1นะ y เป็น2 z เป็น1ตรงนี้ก็จะเลยจะได้3เนาะ นะ x เป็นลบ1นะลบ3นะครับแล้วก็อันนี้x เป็นลบ1 z เป็น1เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ลบ2คำนวณออกมาแล้วก็น่าจะได้อะไรครับ3ลบ4ลบ2ในขณะที่ gradient ของ g ที่จุด A ล่ะครับก็แทน x เป็นลบ1ลงไปได้ลบ6แทน y เป็น2ลงไปได้8แทน z เป็น1ลงไปได้อะไรล่ะลบ2บวก6ก็จะเป็น4ซึ่งถ้าดูดีๆเนี่ยตอนนี้ลบ6 8 4นะครับมันมีตัวร่วมอยู่ก็คือใครเอ่ยลบ2ก็ได้ตรงนี้จะเป็น3ลบ4ลบ2เป็นไงกันครับอันนี้คือลบ2เท่าของ gradient f ที่จุด A แสดงว่าเจ้าตัว gradient f ที่จุด A นะครับเป็น อะไรขอโทษ gradient g ที่จุด A เนี่ยเป็น something เท่านะในที่นี้คือลบ2เท่าของใครครับ gradient f ที่จุด A แปลว่า2เวกเตอร์นี้ขนานกัน2เวกเตอร์นี้ขนานกันก็แปลว่า s1 กับ s2 นี่เป็นไงครับสัมผัสกัน นะหรือแตะกัน ที่จุด A ตอนนี้อย่างที่บอกนะครับข้อมูลเรารู้ที่จุด A เท่านั้น ก็จะได้ว่าสมการ ของระนาบ สัมผัสร่วม คราวนี้เนี่ยก็คือว่า normal vector ของเราเนี่ยจะเป็น gradient f ที่จุด A ก็ได้ หรือจะเป็น gradient g ที่จุด A ก็ได้นี่ตามใจเลยนะเพราะนั้นก็เราเอาตัวนี้ก็แล้วกันเนาะ นะเอาตัวนี้เป็น normal vector ก็แล้วกันนะครับ เพราะนั้นมันก็จะคืออะไรเอ่ย ก็จะเป็นเอาพจน์แรกของ normal vector มา แล้วก็คูณกับ x ลบจุดที่ผ่าน ก็จะเป็นลบ1ตัวนี้ บวกกับ component ที่ 2 ก็จะเป็นลบ4แล้วก็ y ลบจุดที่ผ่านนะเป็นตัวนี้ แล้วก็บวกกับ component ที่ 3 นะครับ ก็คือลบ2อีก แล้วก็ z ลบกับจุดที่ผ่านคราวนี้คือ 1 ตัวนี้ก็จับเท่ากับ0นั่นเลยจะตอบแค่นี้ก็ได้ หรือจะคำนวณอีกนิดนึงเป็น 3x ลบ 4y ลบ 2z ตรงนี้จริงๆนี่คือบวก3เนาะก็ย้ายไปเป็นลบ3ตรงนี้บวก8ย้ายไปเป็นลบ8ตรงนี้บวก2ย้ายไปเป็นลบ2เพราะนั้นก็ ตรงนี้ก็จะได้ลบเท่าไหร่ครับลบ13ก็ตอบแบบนี้ก็ได้ นะเพราะนั้นอันนี้เนี่ยเราก็จะสามารถพิจารณาได้ว่าเอ๊ะที่จุดที่เรากำลังสนใจเนี่ยพื้นผิว2พื้นผิวเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร แตะกันไหมหรือว่าตัดกันนะครับแน่นอนจริงๆมันอาจจะไม่แตะหรือไม่ตัดกันเลยนะอาจจะอยู่ห่างๆกันก็ได้นะแต่บังเอิญถ้ามันอยู่ห่างๆกันเนี่ยแปลว่าจุด A จุดนี้มันจะไม่ได้อยู่ทั้ง2พื้นผิวเนาะตอนนี้เรากำลังดูจุด A ที่อยู่บนทั้ง2พื้นผิวมันเลยเหลือความสัมพันธ์แค่2แบบก็คือไม่แตะก็เป็นไงครับไม่แตะก็ตัดกันเห็นนะ ก็ มาถึงตรงนี้เราก็น่าจะจบเรื่องราวที่เราจะเสริมกันนิดนึงแล้วนะครับก็แปลว่าในส่วนเสริมนี้เนี่ยก็จะมีอยู่แค่2วิดีโอคลิปเนาะแล้วก็เจอกันใหม่ในส่วนปกติของบทที่3ครับสวัสดีครับ